โอ้โต
เออคุณผู้ชมครับอย่าไปสนใจมามาเดี๋ยวผมสาธิตการทำอะไรโง่ๆให้ อ่ะกดเข้าไปกดที่ color หรือจะกดไลค์ก่อนดีกว่า อ่ะเปิดตรงนี้อ่ะเพิ่มระดับ เพิ่มระดับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะรั่ว
เอา นิดหน่อยๆตรงนี้ใส่ไว้สัก
ไอ้สัตว์
สิบหรือร้อยหนึ่งก็ได้
special ทั้งนั้นที่กูได้มาเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นโอ้เชี่ยเชี่ย
ไอ้สัตว์
หลังจากนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนสีเล่นๆกับแบบนี้
เฝ้า สไตล์ไม่มีเลยครับ
ตากู
ช่วยด้วย
โอเคสีของทัศมากิดีแล้วหลังจากนั้นก็
สไตล์ไม่มีเลย
เปิดแท็บขึ้นมากดเปิดแอนตี ไม่โดนวะ
สไตล์
ไปยังไงวะ
สไตล์ไม่มีเลย
ช่างมันเถอะแล้วหลังจากนั้นก็กด
ส
skill สามกดดึงมันมา
ลุงมา
แล้วก็ลากวนเอาไว้วนเอาไว้แถวนี้เอ
นี่ลุงสอง
อ
ลุงสอง
เรียบร้อยครับหน้าเขียวเลยกู
โอเลบินเท อร์กูกูกู
Smoke weed every day จัดเจ็ดบีเบ
เครื่องเดือดเดี๋ยวนะโอ้โหโอ้โหเจ๊เจ๊เล่าเรามาแล้วครับ
บง กูจับ
นะเป็นไงตู้ที่แล้วก็ได้ตู้นี้ก็ได้เป็นไงล่ะเปรี้ยวเลย
อย่าไปสนใจเลย ปล่อยสังคม
อีกคนก็เหมือนกันครับ
เอ้ย
เลบินเทอร์อีกแล้วทำให้ผิวชุ่มชื้นเออโห
เคกูรู้ละ เย้
สาม ตัวเดิมแต่เปลี่ยนชุด
เงามาดิรถถังคู่อะ
double ถังอ่ะสิบสิบทุกอันไอ้เหี้ย
มาได้เวลา แต่กูชอบนะที่มันเปลี่ยนจะได้เห็นว่ามันเป็นอะไรแล้วกูก็เพิ่งมาเห็นว่ามันเป็นก้อนหิน กูตอนแรกมองไม่รู้เรื่องนึกว่าเครื่องบินด้วยซ้ำไปเงี้ย <laughs> กูสารกูสารภาพเลยว่ารูปรูปของทัตสึมากิตอนแรกกูเห็นเป็นเครื่องบิน
เยี่ยม
กูไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย
คือคือแบบตัวละครกูตอนเนี้ยแม่งมีลูกสี่แล้วเนี่ยไอ้เนี่ยสามดาวนะมีลูกสี่จริงๆอะ
เออไอไอไอ เออไอแหลกมาจากไหนอะ ไอเชี่ยมึงแหลกมาจากไหนเนี่ย
จากบ้าน
โอ้โหโหโอเน็ตมึงโง่เชี่ยกูสงสารว่ะไอ้สัส สภาพมึงโอ้โห
ลองทีโพสแล้วบินลองทีโพสแล้วบินได้นะเฮียอาจจะเป็นไปได้ก็ได้
พี่ครับเน็ตอะไรครับ เอ ไอ เอส หรือเปล่า
ดีแฮกครับดีแฮกครับ
เน็ตอะไรครับพี่
ดีแฮกครับผม
เน็ตมึง กูอยากให้กูรู้แล้วกูจะไม่ใช้แน่เฮีย
ดีแฮกครับผมจากใจกูที่เคยใช้มาเองเอ้ยไม่ใช่ ว่าดับเบิลถัง
ใช้เน็ตเฮียเนี่ยโคตรกากเลยเดี๋ยวมึงรอดูเลยเพื่อนดูดูไลฟ์กูก็ได้แม่งเน็ตแม่งมึงหมามากอะ เน็ตมันหมาขนาดนี้กูสามารถแบบเออเออต่อยไอ้อะไรวะงัดขึ้นฟ้าแล้วแบบเออหมุนวนได้อะ ไม่กูไม่ต้องงัดขึ้นฟ้ากูแค่ต่อยแล้วก็ตีธรรมดาไว้มันมันค้างจนกูสามารถทำแบบนั้นได้โคตรเจ๋งเลย
กูเชื่อเลยว่ามึงมึงกูเชื่อเลยว่ามึงสามารถกด skill ในของการโรต่อยรัวๆเสร็จปุ๊บแล้วยังสามารถกดสองขนาดนั้นได้
เออทำได้จริง
เคยทำแล้วคน ping มากๆทำงั้นอะ
บง ปีบ มึงโดนกูปีดแน่ ซึ่งมันไม่น่าภูมิใจสักนิดเลย
ยูไนเต็ด
ไอ้แต่สเตทออฟสแมัชแม่ง หมากลางแม่งใช่ไหมหนุ่มไอเชี่ยไม่กลางวะ
เซอร์ฟอร์ออฟอวัน
เออเอานิ้วจิ้มตาเลย
ยูไนเต็ด
โป่ง มึงมึงมึงตะเมื่อกี้มึงกรีดตอนไอเอ่ออะไรวะ ไอ มันกูลืมอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
ไข่วะเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้
ช่างแม่ง
แฟนไงครับหัวหน้าทีมใครครับกู
เดี๋ยวเรียนซูมาเกะอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวนานต่อไปกูจะเปลี่ยนตัวละ
กูรู้ กูเล่นอย่างเงี้ยเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆเพื่อจะไม่ได้แบบจะได้ไม่ต้องกากตัวนั้นเกินไปอ่ะแบบตอนเนี้ยเล่นซันซูบังกิจจนกูลืมแล้วการโลเล่นไงไม่ใช่
นั่นคือสภาพกู
ไม่ no auto เพราะกูจะเสกรถถังเอาไว้ได้
อ๋อไอ้นี่สู้เป็นโอเค เชี่ยมันสู้เป็นแฮะ
เลยรถถังคันนี้คงจะไม่มีเด็กคนนั้นออกมาใช่ไหม
เด็กคนไหนวะ
โอเคไม่มีไม่มี โป่งมาแล้วแต่แต่ แต่แต่แต่ แต่แต่แต่มองกล้องทำไมล่ะเฮ้ย <laughs> ขับดีๆดิ
ไอ้เชี่ย ไอ้ไอ้เหี้ยมันหลบได้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวถอย อ่าโอเค ได้ละอ่าฮะ อุ้ยเชี่ยแย่ละเออ คอโบ อ่าพี่มึงลืมใช่ไหมว่าทำแบบนั้นแล้วกูหลุดได้
บอลนะ ไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าซูลุงเงียเอามาไอ้เหี้ยบอกเลย
เรียบร้อยฮะ
มามาตายชัด
บึ้ม ถึงจะสู้เป็นแต่กูก็
เดี๋ยวกูบอกนี่ไงปืนตำรวจต่อต้านรถถังหกสิบหมอหมอ
ฮ่าฮ่า
โบ
ครับอ้าย
มาต่อไปตาทางคนนี้ละฮิฟูมิ
เอาไงอ่ะสามอ่ะแล้วมึงก็คอมโบไม่ได้ โอ
เนี่ย้
ยคือคือมันกากหรือกูแบบกูกูโกงแรงกูก็ไม่รู้นะ
ขับไปเลย
กูไม่รู้นะไอ้พวกที่กูเจอมันกากหรือมันโกงหรือแบบกูโกงแรงไอ้เหี้ย กูเพิ่งกลับมาเล่นหนึ่งวีหนึ่งแล้วแบบ ไม่กูแทบจะไม่เล่นหนึ่งวีหนึ่งเลย
ไปเลยตู้มรถถังยิงบอลดังปังปังปังที่เป็นรถธรรมะ
สนุกไหม เพื่อน
บอลร้องไห้มึงเอามึงเอาเหี้ยอะไรมาสู้กูเนี่ยมึงรู้ด้วยกูมีอะไรปืนมึงเอาอะไรรถถัง
อืมกูไม่เข้าใจว่าถึงมันจะหนีไปแล้วมันจะรอดได้ไง โอ้ รู้ใช่ไหมว่าการทำแบบนั้นมัน เออกูไปทางนู้นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเรียบร้อย
นี่ โอ้ยลาก่อนที่นักเรียนมิเลเนียมต้องตรวจร่างกายอ่ารู้เลยเกิดอะไรขึ้น
เออเอาอะตอมิกแล้วกัน เชี่ยอะตอมิกพอมาเห็นแบบนี้แล้วมันเท่กว่าเดิมอีกว่ะ เออถ้าจอกี้กับอะตอมิกพอมาเห็นแบบเป็นภาพใหญ่ๆแล้วมันก็เท่ดีแฮะ ไหนวะโอ้โห โอเค ปิงสองเอ่อสองหกเจ็ดอะเพื่อนไม่เอานะอย่าท้อไป ไม่ต้องท้อกูเล่นตัวแพ้ทาง แต่กูเป็นพวกโกงแรงเนี่ยว่ะกูลืมไป
<laughs>
ลืมไปว่ากูเป็นพวกโกงแรง ฮะเคาน์เตอร์ไหมไม่เหรอ ฟงว้า เออไอ้นี่ฝีมือดีแฮะไม่เหมือนคนที่แล้วเล่นแบบโคตรไม่มีหลักการเลย เฮ้ยกูทำได้ไงวะ อ้าว ปิ้วอ้าวแย่ว่ะ เออ ไงเพื่อน ปี๊บ เออโฮคิซามาโร ทาเกโนเกะค่ะ
โค เชงโค
อ่ะ
คาราซโชนิโอ โคนิโอคาซาวะ
อ่ะเฉียช้าไป
คุซาฮิเมะ วาคารามาเซนโต คิโยชิ
เชี่ยเอ้ยตะกี้นี้น่าจะส่งได้ละ เราไม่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  ฮ่า กูชอบแบบนี้จังเลย
เป็นไงหนึ่งทับเท่าไหร่ครับหนึ่งหนึ่งด่านหนึ่งทับสองไว้เท่าไหร่ครับ
เออ อ้าวเชี่ยมันไม่สามเหรอ
เดือนสิบสี่
อืมเขาโปแปลกไว้เชี่ยไม่กดสาม ฮะเคาน์เตอร์ฮะ
เป็น เนี่ยค่ะแล้วว่าจับทิกการหลอกศัตรูให้ได้ นี่
ไม่ ไม่
หนึ่งไอ้วอต้องไวสองเชิงต้องหนาขาต้องแข็งสามคืออะไรสามพลาดไม่ได้
ไม่เออ
สเต็ปต้องดี
อ่ะ ป่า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 ปิดด้วยเคาน์เตอร์ที่ส่วนใหญ่คนเขาทำกันยากมาก ถ้าไม่ใช่พวกเก่งนะ
โป่งโป่ง
อีมาเนี่ยโมโขกุเซน
อืม
เรียบร้อยเสียบข่าวเสร็จละ Goodbye.